สวัสดีค่ะ คุณครูพิมพ์พรรณ พุ่มจันทร์ โรงเรียนวัดธรรมาภิรตาราม สำนักงานเขตดุสิต กรุงเทพมหานคร กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระนาฏศิลป์ เรื่อง ระบำ รำ ฟ้อน ระบำ ระบำ คือศิลปะของการร่ายรำที่แสดงพร้อมกันเป็นหมู่เป็นชุด ความงามของการแสดงระบำอยู่ที่ด้วยความพร้อมเพรียงกัน การแสดงมีทั้งเนื้อร้อง ไม่มีเนื้อร้อง คำว่าระบำ รวมเอาฟ้อนและเซิ้งเข้าไว้ด้วยกัน เพราะวิธีการแสดงไปในรูปแบบเดียวกัน แตกต่างกันที่วิธีร่ายรำและการแต่งกายตามระเบียบประเพณีท้องถิ่น ระบำแบ่งออกเป็น2ชนิดคือ 1. ระบำดั้งเดิมหรือระบำมาตรฐาน 2. ระบำปรับปรุงขึ้นใหม่หรือระบำเบ็ดเตล็ด ระบำมาตรฐานหรือระบำดั้งเดิม เรามาชมกันเลยดีกว่าค่ะ ระบำดาวดึงส์ ระบำเทพบันเทิง ระบำย่องหงิด ลำดับต่อไปเป็นระบำปรับปรุงขึ้นใหม่ หรือเราเรียกว่าระบำเบ็ดเตล็ด เรามาชมกันเลยดีกว่าค่ะ ระบำโบราณคดีชุดลพบุรี ระบำโบราณคดีชุดเชียงแสน ระบำโบราณคดีชุดสุโขทัย ระบำเงือก ระบำดอกบัว ระบำฉิ่ง ระบำจีนไทยไมตรี ระบำวิชนี ระบำชาวนา เป็นยังไงบ้างคะ สวยงามมากมายเลยใช่ไหมคะ คุณครูจะสรุปใจความสำคัญของระบำให้ฟังนะคะ ระบำคือศิลปะของการร่ายรำที่แสดงพร้อมกันเป็นหมู่เป็นชุด ความงามของการแสดงระบำอยู่ด้วยความพร้อมเพรียงกัน การแสดงมีทั้งร้องไม่มีเนื้อร้อง ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลและรูปภาพ และมาพบกับสาระน่ารู้กับครูพิมพันธ์ได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ